อีกอันนึงนะครับจัดเรียงสับเปลี่ยนกับจัดหมู่นะครับกลับมาละเมื่อกี้เรียงสับเปลี่ยนกับจัดหมู่เนาะ PNR นะครับเรียงสับเปลี่ยนละต่อไปจัดหมู่ครับ จัดหมู่ จัดหมู่ภาษาอังกฤษเรียก combination เคยไปซื้อ พวกร้านฟาสต์ฟู้ดร้าน junk food แบบ ชุด combo อะไรเงี้ยเคยไหม ชุด combo คือยังไง หรือร้านสเต็กก็เป็นนะ ชุด combo คือมันมาสองอัน ใช่ไหม สมมติว่าถ้าไปร้านสเต็กนะครับสเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กเนื้อหมูก็มี5แบบไก่มี2แบบเนื้อมี7แบบอะไรเงี้ยชุด combo คือได้มา2อันถูกป่ะ ถูกไหมรากศัพท์คือ combination อันเดียวกัน combo combination รากศัพท์เดียวกัน ก็คือการเอามาอยู่ด้วยกัน จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแค่2ถ้าเราเล่นเกมอย่างเงี้ยครับแล้วเกมพวกต่อสู้พวก Street Fighter เรา attack แบบ combo คือโจมตีต่อเนื่องเลยจริงๆมันท่าไหนก็ได้มันก็นับบวกบวกบวกไปเรื่อยๆเล่นเกมเต้นอย่างเงี้ยถ้าเล่นไม่ผิดเลยแต้ม combo ก็จะบวกบวกบวกไปเรื่อยๆ ใช่ไหมนะครับ combo คือเอามาอยู่ด้วยกันนะครับ combination เอามาอยู่ด้วยกัน นะครับ ใช้ CNR หรือจะเขียนเป็น CNR อย่างนี้ก็ได้หรือจะเขียนเป็น NCR อย่างนี้ก็ได้หรือจะเขียนเป็น NR อย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีตัวอักษร แปลว่า combination เสมอ ถ้าเป็น permutation ต้องมีตัว P โผล่มาด้วยเสมอ นะครับ โอเคสูตรก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact r fact เพราะฉะนั้นสูตรมันคล้ายๆกันน่ะจำอันนึงได้ก็น่าจะจำอีกอันนึงได้ combination กับ permutation นะครับก็ ถ้าเป็นคนสับสนว่าอันไหนเป็นอันไหนให้จำอันเดียว อะไรที่มาเป็นคู่และคล้ายๆกันหรือตรงข้ามกันเนี่ยนะครับแรกๆให้จำอันเดียวก็พอ เพราะว่ามันจะได้จำไม่ผิดถ้าจำไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวอยู่ในห้องสอบก็แบบเชี่ยอันนี้ของ combination หรือ permutation ดีกว่า ใช่ไหมเคยเป็นไหมเข้าไปห้องสอบแล้วแบบงงตัวเองอ่ะอันนี้ของนี้หรือของอีกอันหนึ่ง ถูกป่ะนะครับพี่เป็นประจำอ่ะตอนเรียนชีวะพี่ก็เลยแบบอ๋อตั้งสติได้พอเราเริ่มโตขึ้นเรารู้แล้วว่าอะไรที่มันมีคู่มีตรงข้ามจำข้างเดียวพอแล้ว ใช่ไหม นะครับโดยเฉพาะแบบชีวะนะปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มอย่างเงี้ยต่างกันตรงไหนอ่ะ ปลาน้ำจืด เก็บเกลือกำจัดน้ำส่วนเกินปลาน้ำเค็มกำจัดเกลือ เก็บน้ำ แล้วตรงข้ามกันก็จำมันเดียวก็พอจะไม่จำผิดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้น สูตรมันคล้ายกันแค่หาร R fact เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เล่นบล็อกเด้ง มีโอกาสได้แต้มทั้งหมดกี่แบบ เอาใหม่เอาใหม่ยากไปยากไป เราเอาไพ่อะเอาแค่1 ถึง 10ให้เอทเป็น1นะ จนถึง10นะ จนถึง10 1 ถึง 10ให้หยิบมา2ใบ แล้วดูแต้มรวม ได้กี่แบบ หยิบไพ่ได้กี่แบบก่อนหยิบไพ่ได้กี่แบบก่อน เช็คโอเค เอาหยิบไพ่ได้กี่แบบก่อน ให้หยิบ2ใบได้กี่แบบ ได้กี่แบบ หยิบ2ใบโดยไม่สนลำดับหยิบมาพร้อมกันเลย2ใบ ก็จะเป็น C ใช่ไหม C 10เลือก2ได้10แฟกหารด้วย10ลบ2ได้8แฟก2แฟกด้วย ต้องมี R แฟกตัวนึงถ้าไม่มี2แฟกเป็น P ไง ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น10คูณ9คูณ8 7 6 5เนี่ยเอา8แฟกพอจะได้ตัดกับ8แฟกข้างล่าง2แฟกเท่ากับ2คูณ1ก็คือ2ตัดได้5 5 9 45แบบ ทันไหม นะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ต่อไปครับ กฎ มันมีกฎอยู่2ข้อที่จะต้อง ฝึกทำให้เป็นนะครับเพื่อไปสอบให้ได้คะแนนเยอะๆเนี่ยนะครับ กฎข้อแรก กฎการคูณ กฎข้อที่2กฎการบวก จำมันเดียวก็พอ กฎการคูณคือเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน หรือเกิดขึ้นพร้อมกัน ให้เอาจำนวนรูปแบบมาคูณกัน กฎการบวก นะครับก็ไม่สามารถเกิดต่อเนื่องกันหรือพร้อมกันได้มันก็คือที่เหลือ ไม่สามารถ ที่เหลือ ไม่ของก้อนนี้ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น พี่ทำโรงงาน เกี่ยวกับโลจิสติก นะครับแล้วก็มีชั้นวางของแล้วพี่ก็ใช้หุ่นยนต์เนี่ยหยิบของโดยที่หุ่นยนต์เนี่ยจะเดินตามเส้นนี้เท่านั้น เดินตามเส้นที่ตีไว้เท่านั้น ทุกเส้นเนี่ยนะครับระยะห่างทุกช่องเท่าๆกันเลยนะ สมมติระยะห่างทุกช่องเท่าๆกันเลย นะครับ จริงๆเท่าหรือไม่เท่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคำตอบข้อนี้ นะครับ อันนี้ดูช่วยพี่ก็พอ นะครับไม่จดก็ได้ไม่ต้องจดหรอกนะครับเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ทีเดียวนะครับเอาไฟล์เลยทีเดียว ช่วงนี้ดูกีฬาโอลิมปิกไหมฮะ นะครับทำแลบก็ว่าไม่ได้นอนแล้วนะครับก่อนนอนนะโอลิมปิกมาพอดีไม่ได้นอนต่อพอดีเลยนะครับ นะครับ อ่ะจุดนี้จุด A สมมุติว่าหุ่นยนต์จอดอยู่ที่จุด A หุ่นยนต์ที่จอดอยู่ที่จุด A พี่บอกว่าให้ไปหยิบของที่ตู้ที่อยู่จุด B แล้วเอาไปวางไว้ที่จุด C โดยมีข้อแม้ว่าหุ่นมันฉลาดมากพอ นะครับหุ่นตัวนี้ฉลาดมากพอที่รู้ว่าถ้าจะไปจุด C เนี่ยไปตามเส้นสีดำเท่านั้นเนี่ยมันจะไม่เดินย้อนกลับไปกลับมา มันก็จะมีแต่ขึ้นกับเลี้ยวขวาเท่านั้นโดยที่มันอาจจะขึ้นก่อนหรือเลี้ยวขวาก่อนก็ได้แล้วแต่ มันอาจจะขึ้นก่อนแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วค่อยขึ้นขึ้น หรืออาจจะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หุ่นยนต์จะตัดสินใจเอง ทันนะแต่มันจะไม่ย้อนกลับไปกลับมา มันจะมีแค่ขึ้นกับเลี้ยวขวาจะไม่เลี้ยวซ้ายจะไม่ถอยหลัง นะครับเพราะฉะนั้นจะไปจุด C ก็เหมือนกันก็ขวาขึ้นขึ้นขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีแค่ขึ้นกับเลี้ยวขวาเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นรวดเดียวเลยแล้วเลี้ยวขวารวดเดียวเลยก็ได้หรือจะเลี้ยวขวาทีขึ้นทีเลี้ยวขวาทีขึ้นทีได้หมด แต่จะมีแค่ขึ้นกับเลี้ยวขวาคำถามคือมีเส้นทางที่หุ่นจะเดินจาก A ไป B ไป C เนี่ยได้กี่แบบ ยากไหมข้อนี้ถ้ารู้เฉลยง่ายเลย เอาจาก A ไป B ก่อนจาก A ไป B เนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปทางไหนก็ตาม จาก A ไป B ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ตามต้องขึ้นกี่ครั้ง A ไป B นะ A ไป B นะตรงนี้นะขึ้น3ครั้งขวากี่ครั้ง ขวา2ครั้งแค่จะทำอันไหนก่อนเท่านั้นเอง จะขวา2แล้วขึ้น3ก็ได้ขวา1ขึ้น3ขวาอีก1ก็ได้ ถูกไหม มันเป็นลำดับใช่ไหมว่าจะทำอะไรก่อนหลังถูกปะ เพราะฉะนั้นมันคือ P 5เลือก5หารด้วย3แฟก2แฟก ใช่ป่ะ นะครับได้อะไร ได้5แฟกหารด้วย3แฟก2แฟกได้5คูณ4คูณ3แฟกหารด้วย3แฟก2แฟกได้2 2 2ได้10วิธี เพราะฉะนั้นเนี่ย B ไป C ง่ายแล้ว B ไป C ทำเหมือนกันไหม B ไป C ทำให้หน่อยได้เท่าไหร่ เอา factorial ขึ้นกี่วิธี ขึ้น5ขวากี่วิธี ขวา3เพราะฉะนั้นมีวิธีในการไปจาก B ไป C ได้กี่วิธี P มีทั้งหมดเท่าไหร่5บวก3เป็น8เลือก8หารด้วย5 fact 3 fact ได้8 fact ส่วนด้วย5 fact 3 fact ได้8คูณ7คูณ6คูณ5 fact หารด้วย5 fact 3 fact ก็คือ3คูณ2 5 fact ตัด5 fact 3 2เป็น6ตัด6 8 7 56วิธี อันนี้10วิธี อันนี้10วิธีตรงนี้56วิธี มันต่อเนื่องกันไหมมันไป B ก่อนแล้วค่อยไป C เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ให้เอาวิธีมา คูณกัน A ไป B ก่อนแล้วค่อยไป C เห็นไหมต่อเนื่องกัน10คูณ56ได้560วิธี อยากให้ออกจังเลยข้อแบบนี้ยังไม่ออก ยังไม่เคยออก เพราะฉะนั้นอยากให้ออกปีนี้จังเลยนะครับอย่างน้อยใครได้เจอกันกับพี่ก็แบบเหมือนบวกไปเลยอ่ะพอรู้วิธีแล้วมันง่ายแล้วอ่ะ ใช่ไหมพอดูเฉลยปุ๊บมันง่ายมากเพราะฉะนั้นบทนี้นะครับพี่อยากจะแนะนำว่าบท combination permutation ไม่ต้องขยันทำมากนะขยันดูเฉลย ดูเลยข้อนี้เชื่อทำไงวะไม่รู้จริงๆว่ะเปิดดูเฉลยเลยค่อยๆไปทีละข้อแล้วทำตามเฉลยปิดทีละบรรทัดทำทีละข้อแล้วเดี๋ยวมันจะได้เอง เพราะจะเห็นเองว่ามันง่ายมากแต่ถ้าคิดไม่ออกคือไม่ออกเลยครับบทนี้ นะครับ คราวนี้นะครับพอรู้วิธีการนับ combination กับ permutation มีไว้นับว่ามันมีกี่วิธี มันก็จะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นละ ความน่าจะเป็นครับ probability จะเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจ หารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด ทันไหมแค่นี้เลยเราก็แค่นับให้เป็นนับเป็นก็เอามาหารกันจบ นะครับไปดูข้อสอบกัน ในภูมิภาคหนึ่งปกติมีสภาพอากาศอยู่3แบบคือแจ่มใส ท้องฟ้าครึ้มและมีฝนตก เอาวะบ้านเรามีแต่ร้อนฝนตกแต่ร้อนฝนไม่ตกอันนี้เยอะกว่าบ้านเรานิดนึง นะครับ ความน่าจะเป็นของสภาพอากาศวันหนึ่งหาได้จากความน่าจะเป็นหาได้จากความน่าเป็นของสภาพอากาศวันก่อนหน้าถัดกัน ดังตารางถ้าวันนี้อากาศแจ่มใส ความน่าจะเป็นที่วันถัดจากวันพรุ่งนี้ฝนตกเป็นเท่าไหร่ แจ่มใสไปฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ แจ่มใส แต่ไม่ใช่พรุ่งนี้นะ ไปพรุ่งนี้ก่อน ใช่ไหมโจทย์ถามว่าวันถัดไปจากวันพรุ่งนี้ฝนตก กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะได้แค่พรุ่งนี้เลยวันนี้แจ่มใสพรุ่งนี้ฝนตกก็ตอบเลย 40% ใช่ไหม นะครับ ทันว่าอ่านโจทย์แล้วแปลความทันไหมวันถัดจากวันพรุ่งนี้ แล้วฝนตก กี่เปอร์เซ็นต์ ทันว่าวันนี้แจ่มใส พรุ่งนี้ฝนตก 10% แต่ถ้าถัดจากวันพรุ่งนี้อีกล่ะ ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกถ้าวันนี้ฝนตก ถัดจากวันฝนตก 30% ใช่ไหมมีโอกาส 30% แต่ถ้าวันนี้แจ่มใสมีโอกาสพรุ่งนี้แจ่มใสอีกไหม มีแล้วถ้าพรุ่งนี้แจ่มใส แจ่มใสแล้วแจ่มใสฝนตกได้ไหม ได้แจ่มใสแล้วพรุ่งนี้ฟ้าครึ้มถ้าฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มแล้ววันถัดจากฟ้าครึ้มฝนตกได้ไหม ได้แล้วโอกาสที่มันจะฝนตกทั้งหมดอะกี่เปอร์เซ็นต์ หาง่ายๆมากครับ ใช้แค่กฎการคูณกับกฎการบวกแค่นั้น คิดต่อเนื่องกันก่อนแจ่มใสไปแจ่มใส แล้ว แจ่มใสแล้วค่อยไปฝนตกอีกที แจ่มใสไปแจ่มใส 60% แล้วแจ่มใสไปฝนตก 10% มันเกิดต่อเนื่องกันใช่ไหมคูณ 10% 60% คูณ 10% ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่600นะใจเย็นนะเปอร์เซ็นต์แปลว่าส่วนอะไร ส่วนร้อย 60% คือ60ส่วนร้อย 10% คือ10ส่วนร้อย ใช่ไหมทำให้เปอร์เซ็นต์ต้องทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์อีกทีคูณอะไร คูณร้อยเพื่อให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอันนี้คือตัวเปอร์เซ็นต์คูณกัน มันก็ทำให้เป็นเศษส่วนถูกไหมครับ ได้มาค่าหนึ่งทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์คืนอีกที นะครับนี่คือเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนธรรมดาเป็นจำนวนธรรมดาปุ๊บนะครับ คิดเลข100ตัด100 0ตัด0 0ตัด0ได้ 6% โอกาสที่วันนี้แจ่มใสพรุ่งนี้แจ่มใสแล้วมะรืนฝนตกมี 6% ถ้าโอกาสที่วันนี้แจ่มใสพรุ่งนี้ท้องฟ้าครึ้ม แล้วฝนตก กี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้แจ่มใสท้องฟ้าครึ้มเนี่ย30ท้องฟ้าครึ้มไปฝนตก20คูณ20ครับ 30% คูณ 20% คูณให้หน่อยได้กี่เปอร์เซ็นต์ คูณ 30% คูณ 20% ทำเหมือนเมื่อกี้30ส่วน เปอร์เซ็นต์คือส่วน100 20% คือ20ส่วน100ถูกไหมครับนี่คือจำนวนคูณกันละนะครับคือความน่าจะเป็นที่คูณกันละแล้วทำเป็นเปอร์เซ็นต์คูณ100 100ตัด100 0ตัด0 0ตัด0 3 2เป็น 6% scenario สุดท้ายครับ วันนี้แจ่มใสพรุ่งนี้ฝนตก ฝนตกแล้วฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ 30% แสดงว่าถ้าพรุ่งนี้ฝนตกแล้วไปฝนตกอีกทีฝนตกโอกาสที่ฝนตกพรุ่งนี้โอกาสที่ฝนตกมะรืนอีก 30% 10% คูณ 30% ได้เท่าไหร่ ได้ 3% แต่ละ scenario ไม่มีทางเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะถ้าพรุ่งนี้ฟ้าแจ่มใสฟ้ามันไม่ครึ้ม ถูกไหม ไม่มีทางเกิดขึ้นพร้อมกันได้ใช่ไหมแต่ละเส้นทาง เพราะฉะนั้นต้องเอามาทำอะไรกัน บวกกัน6บวก6บวก3 15% เห็นไหมครับข้อนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากที่ได้ใช้ทั้งกฎการคูณและกฎการบวกในข้อเดียว ซึ่ง NETSAT ออกแล้วครับข้อนี้นี่คือข้อที่ออก NETSAT ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมาได้อีก นะครับกฎการคูณกฎการบวกง่ายนะเลขก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับมันก็น่าจะพอไหวอยู่ นะฮะ NETSAT ง่ายกว่านั้นครับไปดูข้อ17ครับ เพิ่งสอนไปเมื่อกี้ถ้า17กับทำ18ไม่ได้พี่เสียใจมากเลย นะครับ ถ้า17กับ18ไม่ได้เนี่ยถ้ามันออกอีกเนี่ยแล้วทำไม่ได้พี่เสียใจมากเลย ถูกป่ะ ไม่ต้องใช้กระบวนการคิดเลย จำสูตรได้ก็จบเลย 6P4 ก็คือ P6 เลือก4ที่เราเรียนนั่นเองแค่เขียนคนละสัญลักษณ์กับที่เรานิยม จริงไหมมันก็คือ6 fac หารด้วย6ลบ4 fac คิดเลขให้เขาก็จบป่ะข้อนี้ไม่ใช่โจทย์ปัญหาด้วยซ้ำ เอาคิดเลขคิดเลข6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2 fac 6ลบ4ได้2 fac 2 fac ตัด2 fac คิดเลขครับ ได้360ขอบคุณครับถูกต้อง360คิดเลขเฉยๆอ่ะใช่ไหมอ่ะ C5 เลือก1 C5 เลือก1คูณ C8 เลือก7 C5 เลือก1ก็5 fac หารด้วย5ลบ1 fac 1 fac คูณ8เลือก7ก็เป็น8 fac หารด้วย8ลบ7 fac 7 fac เนาะเพราะเป็น C เนาะต้องหาร R fac ด้วย คิดเลข ได้5 fac 5 fac หาร5คูณ4 fac หารด้วย5ลบ1ได้4 fac คูณ1 fac ได้1คูณด้วย8 fac ก็8คูณ7 fac หารด้วย8ลบ7ได้1 1 fac ก็ได้1คูณ7 fac 7 fac ตัด7 fac 4 fac ตัด4 fac 8 5 40ตอบ NETSAT ออกง่ายขนาดที่ว่าออกตรงสูตรเป๊ะๆอ่ะ ข้อหุ่นยนต์พี่ยังยากกว่าอีก นะครับถ้าออกง่ายขนาดนี้เอาให้ได้ นะครับถ้ามันออกยากพี่ไม่โกรธพี่ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า part เนี้ยโจทย์ปัญหามันค่อนข้าง trick ถ้าไม่รู้ trick มันก็โอเคแหละมันก็เข้าใจได้ว่ามันก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวให้เบรก10 นาที นะครับให้เบรก10 นาที ระหว่างเบรกนะ ลองทำข้อ29กับ30ดู29กับ30อันนี้เดียวกันนะ29อันนี้29เดียวกัน นะครับ นะครับใครเสร็จแล้วลองทำข้อ29 30ต่อไปดูนะครับ ให้เบรก10 นาทีด้วยนะระหว่างนี้ก็ รีแลกซ์สักนิดนึงนะครับปกติเรียนถึงกี่โมงครับ5 โมงเย็นเลยไหม เรียนถึงกี่โมง บ่าย 3:20โอเคครับ